โอ้ ออกมาแล้ว นี่เลยครับพี่น้อง สุกหมดไม่เหลือนะครับ
นี้นะตอนที่พี่จ่าจะเดินทางนะครับจะเดินทางใครที่อยากให้พี่จ่าไปสอนที่บ้านนะครับที่แนวโน้มว่าจะทำเตาเผาถ่านหรือ พี่จะแนวโน้มว่าจะเผาถ่านนะครับให้ติดต่อพี่จ่าเข้ามาในตรงนะครับขอเป็นภาคกลางก่อนนะครับผมจะ test เลยวันนี้นะครับ กับไม้แห้งนะที่หั่นไว้ ไม้แห้งที่หั่นไว้ เอาไปเติมเติมเข้าไปไม่ให้เติมคนนะเติมฟืน นี่ครับ จะเอาใส่นี่แล้วพี่จ่าจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับไม้ที่เอามาลองเอามา test นี่ก็คือเป็นไม้ พาเลทแห้งนี่แหละเผาง่ายนะพาเลทแห้งเนี่ย แต่มันก็มีแข็งๆด้วยนะปนๆมานะครับตัวเป็นเนื้อเป็นแก่นมาปนมา เราแถมไปด้วย เหล็กไหล <laughs> เหล็กไหลนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูคลิปกันนะเดี๋ยวพี่จ่าเอาใส่เข้าไปนี่สียังไม่แห้งเลยเอาลองเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บงานอีกทีนึงนะครับเตรียมเป็นส่วนตัวตอนนี้เฉพาะตัวแล้วก็ทำชุดทำกับข้าวแบบนี้นะครับเหมือนตัวจิ๋วทีนี้นะครับทำกับข้าวได้เราได้ไส้ตะเลดนะเฉพาะจะพามาดูการทดสอบนะเตารุ่น
ครับเพื่อนๆพี่ตัวนี้นะครับ
Iron boy ตัวใหม่ล่าสุดพี่จ่านะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับตอนนี้เผาไม้แห้งนะครับเผาไม้แห้งเพิ่งเริ่มจุดเตาใช้พัดลมตัวนี้พัดลมเจ๊งครับ <laughs> ก็เลยต้องใช้ตัวแรงปกติเตาขนาดนี้ใช้นี้ก็พอนะครับตัวนี้ใช้เตาใหญ่เตาขนาดใหญ่ไปเลยนะครับ เพิ่งไต่เชื้อเพลิงไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะตัวPocket One นะ Pocket One ทำกับข้าวได้จะมีไซส์เล็กกว่าตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวเลยนะครับเกือบเท่าตัวเลย เกือบเท่าตัวนะไม่ใช่เท่าตัว แต่ตัวที่จะทำเท่าตัวมีอยู่ครับมี ผ่านไป20 นาทีพี่จ่าปิดพัดลมแล้วนะครับ ท่อเลทได้โอเคเลยนะครับคลายแล้วคลายแล้วเริ่มจะเผาตัวเองแล้วนะครับ สูตรนี้แรงแน่นอนครับเตาใหญ่ก็แรงแน่นอนตอนนี้10 นาที กว่าๆเกือบ20 นาทีก็คลายแล้วพี่จ่าปล่อยแล้วนะครับปล่อยเลยให้ทำงานไปเองอัตโนมัติเลย ถ้าไม้แห้งก็เป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดไม้สดไม้หมาดก็จะนานนานพอสมควรครับผม คลายแรงมาก โอ้โหเจ้า Iron boy นะครับ คลายแรงจัดเลย ไฟเต็มก้อนเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC พี่จ่าสายดำสายเทานะครับพี่จ่าขออนุญาตมาเปิดตัวเจ้านี้เลยเจ้าThe Iron Boys นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ทำขึ้นมาพิเศษนะครับ ไม่ได้ทำมาทุกวันนะครับ เพราะว่ามันวัสดุมันจะมีเฉพาะตอนที่พี่จ่าเปิดเจ้าตัวมินินะครับเดี๋ยวนั้นมินิ600 ลิตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จ่าเปิดให้ดูเลยเมื่อคืนเผาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่พี่จ่าออกเดินทางนะครับ ออกเดินทางไปหา พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการอยากจะ อุดหนุนเตาเผาถ่านพี่จ่านะครับ แล้วก็อยากจะทำอาชีพนี้นะครับ มีไม้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นตัวที่ทดสอบให้ท่านดูเลยว่าถ่านที่เราได้มาออกมาและการเผาแต่ละ ขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันทำการยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะไปอยู่สักวันหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้มาเปิดให้ดูเลยนะครับ โอ้โห เตาแรกครับ เตาแรก จะแน่นเรื่องไอ สารทานะครับ สารทาจะแน่นมากเวลามันปิดประตูเอ้า โอ้ ออกมาแล้ว นี่เลยครับพี่น้อง สุกหมดไม่เหลือนะครับทาเราไม่ได้บรรจุให้เต็มเตานะเมื่อวานเอาแค่เอาวางไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้พี่จ่าการันตีเลยไม่หลุดหนึ่งกระสอบแน่นอนครับ กระสอบนึงขึ้นไปแน่นอนครับ นี่เป็นไม้ที่แห้งสนิทนะครับ ใช้เวลาเผาคายแก๊สครั้งแรกมาภายใน10 นาทีนะครับ แล้วก็แก๊สจริงมาประมาณหลังครึ่งชั่วโมงไปแล้วก็ยาวเลยนะครับ ยาวไปเลยไม่มีหยุดนะครับ เรามีการใช้พัดลมช่วยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะไม่ให้เกิดควันเลย แล้วก็เร่งเวลาให้เขานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษสร้างขึ้นมา เฉพาะกิจนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่ากำลังขึ้นหยดน้ำมินิ600 ลิตรนะครับกำลังขึ้นตัวหนึ่งก็จะมีวัตถุดิบในการผลิตตัวนี้ก็คือเอา body ที่ตัดประตูมาทำนะครับ เพราะงั้นพี่จ่าจะทำขึ้นมาเฉพาะกิจเท่านั้นจะไม่มีแบบ สั่งตามสั่งถ้าเกิดสั่งเนี่ยจะมีรุ่น Pocket 1 Pocket 2นะครับมีตัว1กระสอบกับ2กระสอบนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็นตัวหยดน้ำไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษเท่านั้น จะมีหนึ่งตัวนะครับมีหนึ่งตัว8ใบเทาครับพี่น้อง ตัวนี้ขออนุญาตเก็บไว้เป็นครูนะครับ เนื่องจากว่าพี่จ่าจะเอาออกเดินทางไปหาผู้ป่าพี่น้องต่างจังหวัด ตอนนี้ขอภาคกลางก่อนใครที่อยากให้พี่จ่าไปสาธิตสอนนะครับ อยากดูว่ามันเผายังไงทำยังไง และมีแนวโน้มว่าจะอุดหนุนเตาพี่จ่าเนี่ยก็ลองทับทามเข้ามาดูนะพี่จ่าไปสอนถึงที่เลย แบบนี้นะทานได้วันต่อวันเลยตัวนี้นะครับ เป็นถามว่าเผาจำหน่ายได้ไหมได้ วันหนึ่งก็กระสอบกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการใช้งานที่แข็งแรงทนทานกว่าถัง200ลิตรแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กที่หนาที่เอามาจากเตาใหญ่นะครับ แล้วก็ไส้นี่หนาตึกเลยอยู่ได้ยาวนานแน่นอนครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำกับข้าวได้เดี๋ยวที่อยากจะใส่ชุดทำกับข้าวเหมือนตัว Pocket One นะตัวนี้ สวมเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทอดไข่ ต้มไก่อะไรประมาณนี้ได้ แต่ต้องทิ้งระยะให้มันสูงขึ้นมาประมาณนี้ครับไม่งั้น ควันมันจะดำนะควันดำแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคายแก๊สเนี่ยไฟสูงมากนะประมาณนี้เลยสูงประมาณ1 เมตรแล้วก็ทำชุดขึ้นมาให้สูงขึ้นไปก็ดี แต่ว่าเราทำกับข้าวแค่ช่วงครั้งชั่วคราวเราไม่ได้ทำยาวเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับเราก็แค่เอามาทำเสร็จก็เอาไปกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ จะเป็นตัวที่พี่จ่าพกพาไปในทุกที่ที่พี่จ่าไปนะครับ หรืออาจจะไปพร้อมส่งเตาใหญ่อาจจะเอาตัวนี้ไปด้วยแล้วก็สอนเขาทำประมาณนี้ ก็การใช้งานเหมือนกันนะครับเวลาก็อาจจะเร็วขึ้นกว่าเตาใหญ่ครับผมโอเคครับนี่มาเปิดเตาให้ดูประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ